สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผมในตอนเย็นๆ จะ สิบแปดนาฬิกาแล้วแต่ก็ยังมีแสงอยู่นะ อ่ะในคลิปนี้จะเสนอ เลขตารางนะ ให้ เอฟ ซี จับเองนะ หกตัวมาครบ จากเลขสิบตัวนะ เราก็ถอดมานะวางลงไปนะ จะบอกว่า เลขวิ่งตัวไหนให้นะเอาจับสองตัวนั้นเป็นประธาน เลขที่มันติดแถวเดียวกันอย่าไปจับใส่กันนะจับใส่ช่องอะไรล่ะแนวระนาบนะฮะ อ่ะตามชมครับผม ไม่เสียเวลา เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะใครโชคดีบ้างก็ถามกันไปอยู่อย่างนี้แหละ นะสี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์เอาไปขึ้นรางวัลหลายคนแล้วแหละอ่าเลขแทนกันนะหนึ่งหกสองเจ็ด แปดสามเก้าสี่แล้วก็ห้าศูนย์ท่องจำให้ขึ้นใจนะ อ่าเลขมาครบบนนะ เราจะใส่ตัวเลขลงไปนะ หกเจ็ดแปดเก้านะครับผม เลขตารางตรงนี้จะมีแปดเก้านะอ้าวแปดเก้านะ ศูนย์หนึ่งนะครับผม สี่ห้านะ เวลาจับใส่กันนะ อย่าแปดเก้าอย่างนี้ไม่จับใส่กันนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าเนี่ยไม่ ต้องจับ ช่องที่หนึ่งนะไม่ใช่ช่องที่สองที่สามเท่านั้นนะ อาจะบอกเลขวิ่งนะงวดนี้วิ่งมาแรงนะมาที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับผม ศูนย์กับหนึ่งจะต้องมานะ สำหรับเลขตัวตั้งมันนะ แปดกับเก้าเป็นตัวตั้งนะ ฉะนั้นตัวตั้งก็คือเลขวิ่งอีกขาหนึ่งนั่นเองนะ อ่าวิ่งตรงนี้นะแปดขาหนึ่งวิ่งศูนย์หนึ่งขาหนึ่งวิ่งแปดกับเก้านะ อ่าอีกสี่ห้า เอ่อมาร้อยนะวางวางได้ก็เป็นร้อยนะฮะ เราก็จับใส่กันนะจับแปดเก้าใส่ศูนย์หนึ่ง จับสลับกันนะอ้าวจับจับจับ นี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งสี่นะ มาได้นะศูนย์ห้าหนึ่งสี่อย่างนี้ก็ได้ หางวันนี้นะ ตัววิ่งนะมันจะอยู่ที่ตรงไหนนะหนึ่งสองสามสี่นะ สามสี่อ่าได้สองตัวแล้วนะ อยู่กันคนละช่อง หนึ่งสองสามสี่ ต่อไปสี่ ถูกหรือเปล่าล่ะ อ่าถูกนะ ห้าหกนะครับผมช่องที่สอง สี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดต่อไปเก้าศูนย์นะ ช่องเก้าศูนย์นะเก้าศูนย์เป็นหลักร้อยนะ ร้อยคือเก้ากับศูนย์นะ อ่าเลขวิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่งได้สามสี่กับห้าหกนะ ทางนี้ก็วิ่งห้ากับหก อ่าจับใส่กันนะ จับช่องนี้ มาใส่ช่องนี้ อ่าจับช่องนี้ ไปใส่ช่องนี้ นั่น สามหกห้าสี่หรือ สามหกห้าสี่หรือสห้าสามสี่หกอย่างนี้ได้นะ อ่ากลุ่มนี้เป็นหลักร้อยอ่าจับลองดูนะฮะ เอฟ ซี ลองจับลองลองดูจับกี่ชุดครับผม จับสักสี่ชุดนะ จับเองนะ แล้วก็จับหลักร้อยใส่แล้วก็ สามตัวนะสักสี่ชุด พอแล้วเราจะรอผลกันตรงนี้นะ จับได้ตัวไหน พิมพ์เม้นรัวๆมาเลยนะฮะ สามหกห้าสี่ ห้าสี่ได้สามหกได้สามสี่ ไม่ใช่ สามห้าสามหกสี่ห้าสี่หก หรือว่าห้าสามห้าสี่หกสามหกสี่อย่างนี้ได้นะ แล้วแต่จะจับใครจะเอาตรงนี้ก็ได้นะหกสามสามหกห้าสี่สี่ห้าสี่ตัวพอ เพราะว่าเก้ากับศูนย์เอาไว้เป็นหลักร้อยนะ อ่าเลขตารางนะครับผม มีแค่นี้เอางวดที่แล้วมันเข้านะ เข้าแปดหนึ่งสี่นี่เห็นไหมเห็นไหมงวดที่แล้วมันเข้าตรงนี้นะ แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่หนึ่งอ่าวันนี้เก้าหกสามหกอ้าว มาสามตัวก็ได้นะสาม เก้าหกสามนะ เก้าสามหกนี่ได้นะหรือว่า หรือว่าศูนย์ห้าสี่ศูนย์หกสี่อย่างนี้ได้ศูนย์หกสี่ได้ เก้าห้าสามได้แม่ได้ทั้งนั้นนะ อย่างวันนี้วันนี้วันนี้ก็ แปดศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าอ่าแปดหนึ่งสี่แปดสี่หนึ่ง สี่แปดหนึ่งนะมันมาตรงนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันจับง่ายนะจับตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ จับเสร็จก็พิมพ์มาเลยนะว่าได้ตัวไหนนะ ถ้ามาทางนี้ก็เก้าหกสามนี่เห็นไหมเก้าหกสาม เก้าหกสามเก้าสามหกนี่ ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์สี่ห้าศูนย์ห้าสี่จะสวยกว่านะเก้าหกสามก็สวยนะ หลักหน่วยมันน่าจะอยู่ตัวไหนนะหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก ติดสามกับหกนะหลักหน่วยไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งละ นะครับผม อ่ะหมดเวลาพอดีนะ สำหรับเลขตาราง ใครที่ชื่นชอบเลขตารางจับเองก็ทดลองจับดูนะ บางทีมันเข้าสองตัวนะประกันไม่ได้ว่ามันจะเข้าสามตัวนะ แต่ก็เราพอจับมาได้อย่างนี้แหละหลักร้อยเก้ากับศูนย์ หลักสิบมาห้ากับหก สามกับสี่เป็นตัวตั้ง อาจจะอยู่หลักหน่วยหลักสิบก็ได้นะสามกับสี่นะแต่ห้ากับหกเนี่ยมันสลับกันอ้าว เลขงวดนี้ ใครจับได้ก็ได้เฮกันละฮะเลขตาราง หมดเวลาแล้วครับผมอำลาพาจากเท่านี้นะ กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องปู่เยี่ยมพารวยด้วยนะ ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังรุมเข้ามาเยอะนะ เดือนนี้เกือบห้าร้อยกว่าท่านแล้วนะเกือบ เกือบหกร้อยท่านนะคาดว่าอีกสองสามวันจะถึงพันนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้เห็นช่องปู่เยี่ยมพารวยบ้างนะแล้วก็กดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพราะว่าถ้ามีคลิปใหม่ๆมันก็จะปิ้งเข้าหาท่านทันทีท่านก็ได้รับชมนะ อ่า ง่าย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 นะเลขคำนวณง่ายง่ายไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารนะ ไอ้ตัวนี้เลขตารางนี้ก็คิด ไล่นิ้วมือออกมาเลยนะ ใช้หลักหน่วยนี่แหละไล่นะนี่ใช้หลักหน่วยหกนี่แหละนี่ หกเจ็ดแปดเก้านี่แหละมาเลยนะอันนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่นี่แหละมาเลย ไปเร็วดีนะไม่ต้องยุ่งยากในการจำนะจำไม่ได้ไม่มีนะ จำไม่คล่องไม่มีมีแต่ ไปเลยนะอ้าวอำลาพาจากเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะ แชร์ไปเยอะๆให้เพื่อนได้เห็นแล้วก็ ช่วยกันหาคำตอบนะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วสิบนาทีพอดี